ກຳລັງເຮັດບີດເພງເນາະທຸກຄົນ ເພງໃໝ່ ຄິດເຖິງຄົນທີ່ຢູ່ໄກ ຕອນນີ້ເຈົ້າເປັນຈັ່ງໃດ ຄິດຮອດກັນຢູ່ບໍ່ລະ ອ້າຍນີ້ມີແຕ່ນ້ຳຕາ ຕ້ອງຫ່າງບ້ານໄกລແຟນ ຄິດເຖິງເจ้าอยากเห็นอยากกลับไปและซบกายอยากหอมแก้มเจ้าหลาย ສະບາຍດີນະທຸກຄົນເນາະ จี เอ็กซ์ ทู ไปใส่ จี เอ็กซ์ ทู อยู่ห้องเด้อ ห้องนี้จะไลฟ์คนเดียวเนาะ สบายดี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 เก้าร้อย เก้าร้อยสวัสดีเก้าสิบสี่คนเนาะ ตอนนี้กำลังเฮ็ดบีทเพลงใหม่ และก็อยากมาอธิบายเกี่ยวกับ เอ็ม วี เพลงค่อยโอเคเนาะ ที่ว่าเอ่อใน เอ็ม วี คือหมู่ค่อยสูบยาเนาะ ข้อยก็ได้เบลอภาพแล้ว ข้อยก็ได้เบลอภาพแล้ว แต่ก็ยังมีคนคอมเมนต์อยู่เนาะ เพราะว่าอันที่จริงก็เป็นอืมบ่รอบคอบเองอะ เป็นเพราะข้อยบ่รอบคอบเอง ลืมไปว่าเด็กน้อยรุ่นใหม่เบิ่งหลายเพลงข้อย เดี๋ยวจะเปิดเพลงใหม่ที่ว่าจะปล่อยให้ฟังเนาะ ตั้งชื่อเพลงซอยเด้อทุกคนเด้อ เฮาฟังหลายรอบแล้วม่วน โดยขอบใจหลายๆก็บ่ได้มีเจตนาที่ว่าแบบแบบว่าให้วัยรุ่นไปเฮียนแบบนั้นนี่เด้ ความหมายคือแบบสไตล์วัยรุ่นเนาะ สไตล์วัยรุ่นก็จะก็เอออยู่กับหมู่กับคู่แต่ก็ต้องมีแบบนั้นแน่ ต้องสูบยาสูบยาแต่ว่าเออหมู่ไปสูบหลายบ่เป็นหยัง ขอโทษเนาะผิดพลาด
คิดถึงคนที่อยู่ไกลตอนนี้เจ้าเป็นจั่งใดคิดฮอดกันอยู่บ่ล่ะอ้ายนี้มีแต่น้ำตาต้องห่างบ้านไกลแฟน
ฝากแชร์เพลงข้อยแด่อ้ายเจมยูโน โดยไอ้อานนท์ซิด เดี๋ยวข้อยจะไปแชร์เด้อ จบไลฟ์สด
อยากกลับไปและซบกายอยากหอมแก้มเธออยาก กันเหลือเกินถึงแม้เวลาผ่านไปยังคงเหมือนเดิมไม่ตากแดดตากฝนเพราะมันนั้นคืองานอยากให้เจ้านั้นเข้าใจว่ายังคงเหมือนเดิมถึงแม้เวลาจะผ่านไปเท่าใดแต่ใจของอ้ายบ่เคยจะมีผู้ใหม่ได้โปรดได้บ่อย่าเฝ้าในใจอยากให้เจ้านั้นอย่ามีผู้ใหม่
ຂອບໃຈເນາະ ຮັບເຮັດບີດຢູ່ບໍ່ ຊ່ວງນີ້ອ່າ ຍັງບໍ່ໄດ້ຮັບເຮັດບີດເທື່ອເນາະ ເນື່ອງຈາກແນວໃດວະ ດຽວນີ້ກໍໂຟກັສເລື່ອງເພງຂອງຕົວເອງກ່ອນກ່ອນ ກໍເລີຍບໍ່ມີເวลาວ່າງຮັບເຮັດບີດ ມີແຕ່ສະຕູດິໂອແລ້ວວ່າງໆພຸ້ນແຫຼະເນາະ ຈັ່ງຊິຮັບເຮັດ ນີ້ເນາະ ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຖ່າຍລົງປານໃດບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ອວດປານໃດ ດຽວຈະມາອວດຈັກໜ່ອຍ ຊຶ່ງມັນກໍໄດ້ດົນແລ້ວແຫຼະ ນີ້ ที่เจมยูโนเนาะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเอาโลล้านซับให้เบิ่งเนาะ อันนี้ มันจะคือแหวนเนาะสะท้อนได้ ได้มาโดนแล้ว แต่ว่า ยังบ่ได้อวดจักเทื่อ กูดไปไส กูดอยู่ห้องนะ เดี๋ยวจะสิไปบอกเพิ่นมาไลฟ์สดนำ เอฟ ซี จากหลวงพระบาง เด้อ โดยขอบใจหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทางสาละวันเจ้าขอบใจหลาย แฟนไอโสดบ่เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวจะไปเคาะของ จี เอ็กซ์ ทู เนาะว่า จี เอ็กซ์ ทู จะขายให้บ่บรรยากาศเฮือนก็สิประมาณนี้เนาะ นี่มุมโปรด มุมโปรดเนาะก็สิประมาณนี้มุมโปรด เดี๋ยวจะมาเคาะเบิ่งว่า จี เอ็กซ์ ทู จะไขบ่ Good ไขตู้แน่เจ้าใช้โปรแกรมฟรีบ่หรือโตซื้อ แรกๆข้อยก็ใช้ฟรีเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ข้อยซื้อเอาตัวแท้เนาะ เพราะว่ามันมันดีกว่า อืมตัวแท้ดีกว่า มันดีหลายอย่างเนาะก็มีแต่แสนปลายเนาะทุกคน ถ้าอยากเฮ็ดเพลงเนาะต้องลงทุนหน่อยหนึ่ง จี เอ็กซ์ ทู นะ จี เอ็กซ์ ทู กำลังสตรีม Free Fire
ฮัลโหลสบายดี กูเล่นเกมอยู่มึงก็มา
เอาขึ้นรุดเอาขึ้นรุดอีกแล้วนี่ อันนี้เราเป็น ไมค์ เป็นไมค์เนาะร้อยล้านวิวเนาะ บี เอ็ม แปดร้อย ยังอยู่คือเก่าเนาะ ยังอยู่เหมือนเดิม เพิ่มเติม เนาะให้ จี เอ็กซ์ ทู เล่นเกมนะ จี เอ็กซ์ ทู บ่ว่างนะทุกคน จี เอ็กซ์ ทู เล่นเกม ให้ จี เอ็กซ์ ทู เล่นเกมก่อน สบายดีสบายดี เพียงรู้สึกเสียดาย เวลาที่ผ่านมา ขอโทษนะที่อ่านคอมเมนต์บ่ทัน ไม่สองร้อยล้านวิวเย้ขอให้ฮอตนะ เฮือนเจ้าบ่นี่ แม่นแล้วเนาะ ก็บ่แม่นเฮือนข้อยดอกเฮือนเฮ็ดให้พ่อให้แม่เนาะ ก็เป็นเงินที่ได้จากการเฮ็ดเพลงอะเนาะเอามาเฮ็ดเฮือนให้พ่อให้แม่ หลังนี้แม่นมีแต่ครอบครัวเนาะ ส่วนหลัง อีกหลังหนึ่งแม่นอยู่ทำพวง อันนั้นเฮ็ดเฮ็ดแล้วให้ป้าอยู่ ให้ป้าอยู่เนาะ จี เอ็กซ์ ทู สตรีมทางไหนบ่ได้สตรีมนะบ่ย่ออีสิเนาะ เบิ่งของสะสมอ้ายแน่ ของสะสมบ่เดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่งนะ ของสะสมที่เจม ไม่ค่อยมีอีหยังเนาะ เจมบ่มักสะสมพวกแบบ ใช่ปะ บ่ค่อยมีหยังหรอกเดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่ง ใช่ปะ ของสะสมที่เจมก็จะเป็นประมาณนี้ ก็แบบของสะสมเป็นของหากิน เครื่องใช้ทำมาหากิน อันนี้ก็จะเป็น โน้ตบุ๊กเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นโดรน ตัวนี้ตอนได้ซื้อมานี่ มีแต่บินถ่ายเฮือนอย่างเดียว นี่ อยากเป็นลูกเขย อันนี้ที่เจมยูโน โน้ตบุ๊ก หลายล้านวิวเติบเฮ็ดเฮ็ดเพลงจากหน่วยนี้ก็หลายล้านวิวเติบ แบบเกิบคือไอโซสะสมเด้มีแต่โหดโอ้ไอโซโหดเนาะเรื่องเกิบเนาะแต่ข้อยบ่ได้สะสมเกิบ ข้อยจะเป็นจำพวกแบบนี้ ซื้อนี้ ซื้อนี้ อันนี้ก็เป็นโดรนซาวการ์ด ก็จะเป็นกล้อง อืม กะ